วิธีสร้างขอบในตัวนะคะ ต่อจากการสร้างแบบนะคะ ให้วัดจากเส้นเอวจากจุด สิบหก ขึ้นไป สามถึงห้า เซนติเมตรนะคะ จากจุด แปด ขึ้นไป ห้า สามถึงห้า เซนติเมตร แล้วแต่ต้องการขอบเอวสูงขึ้นไปเท่าไหร่ ก็วัดขึ้นไปนะคะ ทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังวัดขึ้นไปเหมือนกัน แล้วกดรอยออกมา เวลากดรอยนั้นให้กดทั้งเกล็ด แล้วนำเกล็ดนี้มาปิดเกล็ดนะคะ ปิดเส้นนี้ชนเส้นนี้ เส้นนี้ชนเส้นนี้ แผ่นหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ เส้นนี้ชนเส้นนี้ เวลาเป็นขอบจะได้ไม่ต้องเย็บเกล็ดนะคะ ทำชิ้นหน้าหนึ่งชิ้น ชิ้นหลังหนึ่งชิ้นนะคะ ต่อไปก็ดูวิธีสร้างขอบอีกแบบหนึ่งนะคะ คือขอบโค้ง หนึ่งถึงสอง เท่ากับครึ่งรอบเอว สามถึง อ่า สามแบ่งครึ่ง หนึ่งถึงสอง สามถึงสี่ เท่าวัดลง สอง เซนติเมตร แล้วขีดเส้นโค้งนะคะ จาก หนึ่งถึง สี่ นะคะ สามถึงสี่ เนี่ย สอง เซนติเมตรนะคะ และขีดเส้น จาก หนึ่งถึงสี่ และ สองถึงสี่ นะคะ แล้ววัดจาก จุดที่ สี่ ลงมาถึง หก จุดที่ หนึ่ง ลงมาถึง ห้า ต้องการขอบปกติทั่วไปก็ สาม เซนติเมตร อยากได้ขอบใหญ่ก็อาจจะเป็น สี่ เซนติเมตร หรือ ห้า เซนติเมตร ก็ได้ก็วัดลงมา ถ้า สี่ ก็วัดลงมาตรงนี้ สี่ เซนติเมตร สี่ เซนติเมตร ตลอดแนวนะคะ ถ้าเป็น ห้า เซนติเมตร ก็วัดลงมา ห้า เซนติเมตร ตลอดแนวเช่นเดียวกัน แล้วก็จะได้ขอบโค้งนะคะ ดังรูป อันนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกขอบแบบไหน ทำได้ทั้งสองแบบ ใช้ได้ทั้งสองแบบ ใช้ได้ดีทั้งสองแบบนะคะ ก็ให้นักศึกษาลอง อ่า ศึกษาดูนะคะ เป็นอย่างไรแล้วให้ฝากข้อความ นะคะ ถึง มีปัญหาอุปสรรคในการสร้างแบบ ให้ฝากคำถามไว้ในไลน์กลุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ